ช่วงติวรักเต็มร้อย สนับสนุนโดย ยาสตรีตาหนทศพรโอสถ สำหรับบำรุงโลหิต แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้นะคะคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาหัวใจนะคะเรื่องของการถูกห้ามรักเพราะว่าฐานะไม่เท่าเทียมหรือจะเป็นปัญหาบนเตียงของคุณสามีและก็ภรรยาค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาร่วมตอบคำถามด้วยกันค่ะ
ครับผมสวัสดีแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญนะครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหนิงอยู่กับเราในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหนิง
พอดีว่ามีแฟนอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ สูบบุหรี่ดื่มเหล้าแล้วก็ใช้ยาเสพติดบ้างอะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วเขามีความต้องการทางเพศเนี่ยตลอดเลย
ค่ะ
อืม
เวลาไม่มีอะไรกันจะปวดศีรษะค่ะ แล้วก็หงุดหงิดมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยครั้งมาก
อืม
อยากทราบว่าเอ่ออาการแบบนี้เขาเรียกว่าฮิสทีเรียหรือเปล่า และจะต้องแก้ไขยังไงอะคะ
คือฮิสทีเรียนี้มันเป็นคำโบราณแล้วอะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี้ยฮิสทีเรียเขาเรียกว่าเป็นบุคลิกภาพ
อืม
อืม
เอ่อ histrionic จริงๆก็คือเป็นคนที่เรียกว่าเอ่อเขามีความรู้สึกเขาขาดความรัก
ค่ะ
เอ่อเหมือนกับว่าคนเติมความรักไม่เต็ม
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเอ่อโตขึ้นมาเนี่ยก็จะไขว่คว้าเนี่ยบางคนก็เลยปนเรื่องของเพศเข้าไปด้วย
อื
อ๋อ
ม
นะคะเอ่ออาจจะมีความเนี่ยค่ะมีความต้องการเยอะมีความดึงดูดเยอะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
หงุดหงิดง่ายอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรียกว่าอาจจะไม่ได้เรียกร้องกับคนคนเดียวแต่ว่าเรียกร้องเรียกร้องไปหมดเจอใครก็เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ทุกคนมารักฉันหมดแล้วก็จะใช้เรื่องนี้ในการที่จะ
อ๋อ
ใช้เซ็กส์เป็นการทำให้
อ่าดึงดูดเข้ามาหมด
ดูดความรัก
เติมเต็มความรักที่เราขาด
คล้ายๆอย่างนั้นใช่เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าผิดปกติก็คือจะต้องดูว่าเสีย ความเป็นชีวิตของตัวเองไปหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตครอบครัวชีวิตการงานอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยนะคะบางทีต้องพามาตรวจเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
อ๋อ
จากประวัติเมื่อกี้ที่บอกว่าคือความหงุดหงิดก็เยอะ
ค่ะ
นะคะแล้วบางครั้งมีเรื่องของการใช้ยาด้วย
อืม
ใช่ค่ะสารเสพติด
<laughs> เออนะคะคือพวกนี้บางทีมามาควบคู่กันแล้วมาทำให้บุคลิกที่มีอยู่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มากมันไปทำให้บุคลิกตรงนี้มันมีปัญหาเพิ่มมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพามารักษาแล้วลดเรื่องของยาเสพติดก่อนเนี่ย
ค่ะ
บางทีหลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้นคนทุกคนไม่ชอบถูกตำหนิอย่าไปว่าว่าทำไมเขาถึงทำตัวอย่างนี้อ่าทุกอย่างเกิดจากฉันเป็นห่วงเธอฉันสังเกตว่าเธอตอนนี้มีเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วฉันก็เลยเป็นห่วง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้ฉันช่วยยังไงบ้างไหมเออหรือว่าเราจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจากที่เราเห็นว่าเป็นปัญหาอย่างเงี้ยมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอาจจะต้องสังเกตว่าความหงุดหงิดตรงนี้เนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นหลังจาก
อืม ค่ะอืม
เกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่าหรือเกี่ยวข้องกับอะไรเพราะว่าคนคนอารมณ์ดีๆอยู่ดีๆมันไม่หงุดหงิดอ่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันต้องมีตัวกระตุ้นแล้วถ้าเกิดจัดการตัวกระตุ้นตรงนั้นได้ความหงุดหงิดหรือว่าอารมณ์แย่ๆเนี่ยมันก็ทุกอย่างมันก็จะหายไปเสร็จแล้วก็ต้องมาดูฝั่งเราอีกเหมือนกันว่าแล้วอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้เราเอ่ออยู่ตรงนั้นไม่ได้
ครับ
ค่ะ
พอเครียดปุ๊บผู้หญิงก็ธรรมดาอยู่แล้วว่าถูกกระตุ้นน้อยกว่าผู้ชายอยู่แล้วถูก
ไม่มีอารมณ์
ค่ะ
ไหมคะเออเรื่องของความเครียดเรื่องของความกังวลเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือกิจการงานในบ้านมันวุ่นวายอะไรคล้ายๆอย่างเงี้ย
อืม
นะคะตัวเองก็ต้อง ผ่อนคลายกับตรงนั้นไป มันก็จะพร้อมที่จะมาคุยกับคุณสามีได้ง่ายขึ้น
เป็นกำลังใจให้คุณหญิงครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งปัญหาหนักๆรอถามคุณหมออยู่ค่ะเป็นคำถามที่ถามมาจากอีเมลนะคะ ดิฉันอายุ ยี่สิบสอง ปี แฟนอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ คบกันมาได้ สอง ปีกว่าแล้วนะคะ ดิฉันกับแฟนรักกันดีนะคะ เขาดูแลเอาใจใส่ดิฉันทุกอย่าง แต่ว่าเขาติดเกมหนักค่ะ ว่างทีไรก็เล่นตลอด บางครั้งก็ต้องหงุดหงิดใส่กัน แต่ไม่เคยคิดจะเลิกค่ะ เพราะว่าคิดว่าเขายังทำหน้าที่แฟนได้ดีอยู่ค่ะ แต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาดิฉันรู้สึกแปลกๆกับเพื่อนสนิทของเขา ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่เฮฮา ดิฉันมีความรู้สึกอยากพูดคุยกับเขามากๆ เขาเป็นคนอัธยาศัยดี ดิฉันเลยไม่รู้ว่าเขาคิดกับดิฉันอย่างไร ดิฉันรู้สึกชอบเขาค่ะ อยากคุยอยากเจอวันๆก็รอเช็คแต่ Facebook นะคะ รอให้เขาออนไลน์เพื่อที่จะได้ทักเขา แต่บางครั้งดิฉันก็รู้สึกแอบผิด เหมือนตัวเองจะนอกใจแฟน ดิฉันควรทำยังไงดีคะ อึดอัดมากค่ะกับสถานะตอนนี้
ก็ในกรณีนี้นะคะคงต้องกลับมาดูตัวเองแล้วล่ะนะคะว่าตอนนี้ความรู้สึกของตนเองเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วโอ
อืม
อืม
เคมากที่สุดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอยู่กับแฟนก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่แต่อาจจะไม่รู้สึกผิด
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่าใช่ไหมคะแต่อยู่อีกฝั่งนึงแล้วมีความสุขแต่รู้สึกผิดนะคะคงจะต้องกลับมาดูว่าตอนนี้เราจะเลือกทางไหนเพราะว่ามันคงมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน
ครับ
ถ้าสมมติว่าตัดสินใจว่าอ่ะลองดูนะลองลองหันกลับมาสู่ความถูกต้องก่อนอ่า
ค่ะ
นะคะสิ่งที่แนะนำก็คือคงจะต้องลองดูกิจกรรมที่ทำร่วมกันเพื่อให้เกิดความสนุกมากขึ้น
ค่ะ
อืม
ไหนๆแฟนก็เล่นเกมแล้วคุณน้องก็อยู่หน้าคอมตลอดเวลาแล้วหัดเล่นเกมไหมคะ
ค่ะ
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นกิจกรรมที่ที่เรียกว่าอยู่ด้วยกันได้เหมือนทางพอผู้ชายรู้สึกว่าเออชอบเหมือนกันละเลิกบ่นเรื่องนี้ละความรู้สึกผู้ชายเนี่ยมันก็จะรู้สึกโอเคขึ้นความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นโดยอัตโนมัติแต่ถ้าทำทุกวิถีทางแล้วยังไงก็กู้ไม่ขึ้นแล้วก็รู้สึก
ทำด้วยกันได้
ค่ะ
ว่า ยังไงมันก็ไม่ happy อยู่ดีอ่ะทีนี้ก็ค่อยว่ากันว่าอ่ะแล้วทางนี้ล่ะจะลองอะไรยังไงดูหรือเปล่านะคะตามประวัติตรงนี้ก็คือแฟนของคุณน้องก็ยังไม่ได้เหลวแหลกอะไรเลย
อืม ค่ะ
ใช่
คือยังดีทุกอย่างอ่ะเพียงแต่ตอนนี้
แค่เกม
เวลาและความสัมพันธ์ตอนนี้มันเริ่มมันเริ่มเริ่มเบื่อนะเออมันไม่ได้มีความหวือหวาเหมือนกับตอนเป็น
ค่ะ ค่ะ
อืม
แฟนใหม่ๆเท่านั้นเองก็แค่ลองสร้างความหวือหวาขึ้นมาใหม่
ค่ะ อืม
และส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยความรู้สึกของคุณผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยจะกลับมาดีขึ้นนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดใจจากคนเดิมหรอกเพียงแต่ตอนนี้มัน
ค่ะ
มันมันเริ่มชินอะก็ไป
ค่ะ
ครับ
หาความสนุกข้างนอกเท่านั้นเอง
ค่ะ
ชีวิตคู่เนี่ยผู้ชายต้องมีส่วนหนึ่งผู้หญิงก็มีส่วนหนึ่งแล้ววงกลมของเราทั้งคู่ก็มามีส่วนที่มันรวมตัวกันนิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่เยอะนะคะไม่เยอะจนเกินไปนะคะไอ้ตรงชีวิตที่มาอยู่รวมกันเนี่ยต้องมาตกลงกันให้ดีว่าคืออะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่พออยู่ด้วยกันได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
โอเคมากที่สุดก่อนแล้วถึงเวลามันก็ค่อยๆได้ชีวิตที่เราต้องการจากอีกฝั่งหนึ่งเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ มาถึงคำถามถัดไปนะคะ คำถามสุดท้ายของวันนี้ค่ะ
ครับมาจาก Facebook นั่นเองนะครับ บอกว่าหนูอายุ ยี่สิบสี่ ปีคบกับแฟนมาได้ สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ทางครอบครัวเนี่ยไม่ชอบเขาเลย
อืม
เพราะว่าบ้านเขากับบ้านหนูเนี่ยฐานะแตกต่างกันค่ะ
ค่ะ
ละครเลยนะ
ค่ะ
แม่ให้เหตุผลว่าเขาเข้ากับทางบ้านหนูไม่ได้
อืม
หนูเครียดมากค่ะทำไมผู้ใหญ่ถึงมองเรื่องเงินเงินทองทองด้วยคะทั้งที่เรารักกันจริงๆ ตอนนี้คิดว่าจะหนีไปอยู่ด้วยกันแล้วค่ะ
ความรักที่จะทำให้ ประสบความสำเร็จยั่งยืนนานได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่รักอย่างเดียว
ค่ะ
นะคะมันมีคำว่าเหมาะสมลงตัวทุกอย่างเนี่ยมันต้องประกอบด้วยกันนะคะ
อืม
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในสังคมเนี่ยมันต้องมีบริบทของคนรอบข้างด้วย
ค่ะ
ทีนี้จะมาแบบละครแบบดอกฟ้ากับหมาวัดจริงๆเลยเนี่ย
อืม
ถ้าในชีวิตจริงๆถ้ามันห่างกันอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
โอกาสที่จะอยู่กันได้เนี่ยมันลำบากเพราะว่าช่วง
ยากมาก
อืม
แรกมันอาจจะดีแต่ต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ทั้งความกดดันจากสังคม
ค่ะ
และทั้งความเป็นอยู่ปกติของ
ค่ะ
<laughs> อย่างเงี้ยมันก็จะอยู่กันลำบากเพราะฉะนั้นมันต้องพยายาม ทำให้มันใกล้เคียงกันให้มากที่สุดในช่วงเวลา
ค่ะ
อืม
ที่เรียกว่ายังไม่ได้แต่งงานต้องพิสูจน์อ่ะคือเป็น
อืม ค่ะ
อ่า
เป็นหน้าที่ที่ผู้ชายต้องพิสูจน์อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะคะประโยคที่ถามว่าหนีตามกันดีไหมเนี่ย
ค่ะ
ดีไหมคุณหมอ
<laughs> อันนี้ตอบได้เลยว่าไม่ดี
ไม่ควรเลยนะคะ
ใช่แต่เข้าใจน้องนะคะว่าในช่วงที่มีความรักตอนนั้นบางทีมันก็ไม่เข้าใจในหลายๆอย่างเออเพราะฉะนั้นเลยว่า
มันเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดนะ
ไม่ได้ว่าเราจะต้องเลิกกัน
ค่ะ
นะคะคือไม่ได้ว่าเราจะต้องเลิกกันแต่ตอนนี้อะไรคือหน้าที่ของแต่ละคนต้องทำขึ้นมาให้ได้ก่อน
อืม อืม
อืม
นะคะเหมือนกับผู้ชายที่เรียกว่าวางแผนอนาคตก็คือฉันต้อง พอที่จะดูแลครอบครัวประคองไป่ได้ก่อนฉันถึง
ใช
ค่ะ
แต่งงานอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ผู้ชายจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งนี้อยู่
อืม
อืม
ค่ะ
ถูกไหมคะอ่ะถ้าเกิดว่าเรายังเรียนไม่จบมันก็เป็นหน้าที่ที่เราทุกคนจะต้องเรียนจบก่อนอันนี้เป็นหน้าที่พื้นฐานที่ต้องทำก่อน
ค่ะ
อืม
แต่ยังไม่ต้องเลิกกันแล้วต่างคนต่างพิสูจน์ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะคะหลายครอบครัวค่ะที่บ่นๆอย่างเงี้ยสุดท้ายถ้าพิสูจน์ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ลงเอยก็ไม่มีปัญหาอืมใจเย็นอีกนิดนึงค่ะ
ใช่ ครับ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ช่วยๆกันดึงกันและกันขึ้นมาให้อยู่ในระดับที่มาตรฐานที่
ค่ะ
ใกล้เคียงกันใช
คุณพ่อคุณแม่ยอมรับได้
่
ค่ะ
นะครับแล้วมันเป็นไปได้
ค่ะเอาใจช่วยค่ะ
คือ ครับก็ต้องขอบคุณคุณหมอคนเก่งคนสวยของเราด้วยนะครับแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญคุณหมอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ส่งคำถามกันเข้ามาค่ะและได้รับการคัดเลือกตอบออกอากาศในวันนี้นะคะจะได้รับนิตยสาร Health Today ค่ะนิตยสารเพื่อสุขภาพเต็มร้อยไปอ่านกันค่ะ
ในค่ำคืนนี้ครับต้องขอบคุณด้วยสำหรับสถานที่สวยเก๋ครับอยู่ใจกลางเมืองนะครับเดินทางมาสะดวกง่ายแล้วก็ติดกับสวนสาธารณะด้วยนะครับนี่คือโรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท ยี่สิบสอง ครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆค่ะจาก Poem Bangkok นะคะรวมไปถึงเครื่องประดับแอป Bell House ค่ะและรองเท้าสวยๆจากมาดามฟลามิงโกด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
Good night บ๊ายบาย
ระหว่างพรสวรรค์กับพรแสวงนะครับ ทั้งสองอย่างมีความสำคัญนะครับ น่าจะต้องเป็นสิ่งคู่กัน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าอะไรจะมีอิทธิพลมากกว่าจากการที่สังเกต พี่ว่าเป็นพรแสวงมากกว่า เพราะว่าถ้าเรามีพรแสวงด้วยในการแสวงหาโอกาส แสวงที่จะแบบพัฒนาพรสวรรค์ที่มีอยู่แล้วให้มีมากขึ้นไปอีก หรือว่าให้เราเก่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราไม่หยุดนิ่ง แล้วก็สามารถอยู่ในวงการได้แบบกราฟขึ้นไปเรื่อยๆครับ